อาสากู้ภัยเจอผี ตอนน้ำท่วมวัด ป๋อง เด็กหนุ่มซึ่งทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัย เขาได้รับแจ้งจากพี่ๆกู้ภัยว่าให้ไปช่วยเหลือหลวงตาที่ติดอยู่หลังคาวัด เพราะขณะนี้น้ำท่วมค่อนข้างสูง กำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตรงจุดนั้นก็มีค่อนข้างน้อย อาจไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ป๋องทราบดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน มุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งขณะนี้กำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมหนัก พอมาถึงจุดบริการประชาชน ซึ่งมีนายแฮกเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยประสานอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่ละคน ก็ต่างแยกย้ายกันไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย มาไวจังวะไอ้ป๋อง ต้องรีบมาพี่ ไม่งั้นจะช่วยเหลือคนไม่ทันน่ะ ตอนนี้เห็นว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง งั้นก็ดีละ เอ็งพายเรือไปช่วยหลวงตาที่วัดนะ ท่านอยู่เพียงรูปเดียว แล้วก็ไม่ยอมออกมาเลย กลัวว่าท่านจะไม่ปลอดภัย ยังไงเอ็งก็พาท่านออกมาให้ได้นะ ไม่มีปัญหาพี่ ป๋องรีบพายเรืออย่างทุลักทุเล ฝ่ากระแสน้ำเข้าไปยังวัดในหมู่บ้าน ซึ่งตลอดทางระดับน้ำค่อนข้างสูง พอถึงบริเวณวัดก็เห็นว่ามีหลวงตาแก่ๆรูปหนึ่ง นั่งอยู่บนหลังคากุฏิ หลวงตา หลวงตาครับ ได้ยินผมไหม เจริญพรโยม โยมเป็นอาสากู้ภัยหรือ ใช่ครับ ผมมารับหลวงตาออกไปอยู่ข้างนอก เพราะที่นี่น่ะไม่ปลอดภัย หลวงตารีบมากับผมเถอะ อาตมาไม่อยากออกไปเลยโยม ทำไมล่ะครับหลวงตา น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวออกไม่ทันจะลำบากนะครับ อาตมาห่วงวัดนะโยม กลัวคนมาขโมยพระพุทธรูป ขโมยของในวัด โธ่หลวงตา น้ำท่วมขนาดเนี้ยคงไม่มีใครมาขโมยหรอกครับ ถ้าหลวงตาไม่ยอมออกไปกับผมนะ ญาติโยมเขาก็จะยิ่งเป็นห่วงอ่ะ จะทำให้พวกเขาลำบากใจเปล่าๆ หลวงตาได้ฟังดังนั้น ก็ยอมลงเรือไปกับป๋องแต่โดยดี ระหว่างพายเรือกลับ ป๋องเห็นวัตถุบางอย่าง คล้ายกับผ้าสีเหลืองกองใหญ่ ลอยเข้ามาเรื่อยๆ พอมันเข้าใกล้เรือ เขาก็เห็นชัดเจนว่า นี่คือร่างของพระที่นอนคว่ำหน้าอยู่ ซึ่งน่าจะมรณภาพแล้ว หลวงตาช่วยดูหน่อยครับว่าพระรูปนี้เป็นพระวัดเดียวกับหลวงตาหรือเปล่า พลิกร่างขึ้นสิโยม จะได้เห็นหน้าชัดๆ คนเดียวถ้าจะไม่ไหวเดี๋ยวผมแจ้งพี่กู้ภัยดีกว่าครับให้เขามาช่วยกันเพราะตอนนี้น่าจะเสียชีวิตมานานแล้ว ยังไม่ทันที่ป๋องจะแจ้งทีมงานให้มาช่วยเหลือ ร่างนั้นก็พลิกตัวหงายขึ้นมาเองอย่างน่าประหลาดราวกับมีชีวิต และยิ่งทำให้ป๋องตกใจมาก ทันทีที่เห็นใบหน้าของพระรูปนี้เพราะว่า มีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับหลวงตาเป็นอย่างมาก ทำไมพระรูปนี้ถึงมีหน้าตาเหมือนกับหลวงตาเลยล่ะครับ ไม่เหมือนหรอกโยมแต่ใช่เลยล่ะนี่มันคือร่างของอาตมาเอง รูปร่างหน้าตาของหลวงตาเปลี่ยนไป กลายเป็นขาวซีดตาลึกโบ ป๋องตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ที่ต้องมาเจอผีหลอกเข้าอย่างจัง ทั้งที่เขาเป็นอาสากู้ภัยมานานหลายเดือน ก็ไม่เคยเจอผีที่ทำให้เห็นตัวเป็นๆอย่างนี้สักที แต่เขาก็พยายามตั้งสติหลับตาพนมมือแล้วบอกกล่าวกับวิญญาณหลวงตา หลวงตาอย่ามาหลอกหลอนผมเลยนะครับผมไหว้ละเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมานำหลวงตาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ป๋องยกมือไหว้ท่วมหัวเมื่อลืมตาขึ้น ก็ไม่พบวิญญาณหลวงตาอยู่บนเรือแล้ว มีเพียงร่างที่ไร้วิญญาณลอยอยู่บนน้ำเท่านั้น เขาจึงใช้วิทยุสื่อสารเรียกพี่ๆกู้ภัยมาช่วยเคลื่อนศพ โดยที่ตัวเขาก็ยังเฝ้าศพนั้นไว้เพื่อไม่ให้ลอยไปไหน เพียงไม่นานนักนายโจ้ซึ่งเป็นอาสากู้ภัยอีกคน ได้นำอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยเก็บศพ ทั้งสองได้ช่วยเหลือกันนำร่างหลวงตาขึ้นเรือของนายโจ้ หลังจากนั้นก็พายเรือกลับไปยังจุดบริการประชาชน แฮกที่กำลังงุนงงสงสัยกับข่าวที่เขาได้รับมาเมื่อครู่ ก็รีบสอบถามโจ้ทันทีที่เขานำร่างหลวงตามาถึง เฮ้ยโจ้เมื่อกี้เอ็งไปนำร่างหลวงตาออกมาเอ็งเห็นไอ้ป๋องเปล่าวะ ก็เห็นนะสิพี่ก็มันนี่แหละที่ช่วยฉันยกร่างหลวงตาขึ้นเรือ นั่นไงมันพายเรือตามมาข้างหลังแล้ว โจ้และแฮกหันไปมองเรือที่ลอยทวนน้ำเข้ามา มันกลับว่างเปล่า ไม่เห็นใครอยู่บนเรือเลยสักคน แต่ก็น่าแปลกที่ไม้พาย ยังเคลื่อนไหวเป็นปกติ คล้ายกับมีคนกำลังพายเรืออยู่ แล้วเรือก็เคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆ พวกเราตาฝาดไปเปล่าวะเรือมันพายมาเองอะแล้วไอ้ป๋องมันหายไปไหน เมื่อกี้ฉันได้รับโทรศัพท์จากแม่ของมันน่ะบอกว่าป๋องประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาที่เลยวะ มันตายก่อนจะมาที่นี่เหรอวะ น่าจะใช่ มันขับรถมาช่วยเหลือคนที่นี่แต่ก็มาไม่ถึงดันมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน แสดงว่าที่เราเห็นเมื่อกี้คือ วิญญาณของไอ้ป๋องนะสิ วิญญาณของป๋องที่นั่งอยู่บนเรือได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมาก เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวของเขาได้ตายไปแล้ว จึงเรียกชื่อแฮกกับโจ้ แต่ตะโกนเท่าไหร่ทั้งสองก็ไม่ได้ยิน แถมยังมองไม่เห็นเขาอีกด้วย ป๋องทั้งกลัวและสับสน เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาจึงค่อยๆเรียบเรียงเหตุการณ์ขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้าน ระหว่างทาง เกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้า เขาหมดสติไปชั่วครู่ และรู้สึกตัวขึ้นมา เห็นว่าตัวของเขาเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก แต่รถของเขาขับไม่ได้แล้วเพราะมันพังยับเยิน จึงนั่งรถประจำทางมาถึงที่นี่ ตอนนั้นตัวป๋องเองก็แปลกใจว่า เมื่อลงจากรถแล้วได้ยื่นค่าโดยสารให้กับคนขับ แต่คนขับไม่ได้รับเงิน เพราะดูท่าทางว่าคนขับจะมองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำ เขาคิดในแง่ดีว่า คนขับรถโดยสารคงใจดีให้นั่งมาฟรี จึงรีบวิ่งมาหานายแฮกที่จุดบริการประชาชน ไม่ต้องเสียใจไปหรอกโยม มีเกิดก็ต้องมีตายเป็นธรรมดา วิญญาณของหลวงตาปรากฏบนเรืออีกครั้ง ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ขณะที่ป๋องเสียใจมาก เพราะยังรับไม่ได้ที่ตนเองต้องมาด่วนจากไปกระทันหัน หลวงตายังไม่ไปอีกเหรอครับ อาตมาเป็นห่วงวัดก็คงจะต้องอยู่วัดไปอีกสักระยะ จนกว่าจะเลิกห่วงนั่นแหละ แล้วโยมล่ะห่วงอะไรบ้าง ผมห่วงแม่ ห่วงงานอาสา ผมควรจะได้ทำหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยให้นานกว่านี้ แต่โยมก็ได้ทำหน้าที่เป็นครั้งสุดท้ายอย่างดีที่สุดแล้วขนาดตัวเองตายยังมีความปรารถนาดีอยากช่วยเหลือคนให้พ้นจากความทุกข์ แต่อาตมาเชื่อว่าสักวันโยมก็ต้องปล่อยวางจากความห่วงหาอาทรได้ ไม่อย่างนั้นก็จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไม่ได้ ส่วนตัวอาตมาเองสักวัน ก็ต้องปล่อยวางเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็จะจมอยู่กับความทุกข์ไปอีกนาน แม้ว่าป๋องจะเข้าใจดีถึงคำสอนที่วิญญาณหลวงตาได้บอกไว้ แต่ตัวเขาเองยังทำใจยอมรับไม่ได้ เพราะยังหนุ่มยังแน่น หากเขามีชีวิตอยู่ให้นานกว่านี้ ก็คงจะได้ช่วยเหลือคนอีกหลายชีวิต แล้วคุณล่ะ คิดว่าป๋องควรปล่อยวาง เพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ในครั้งนี้หรือไม่ คุณเคยห่วงอะไรมากที่สุดในชีวิตบ้าง มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ